สวัสดีจ้าพี่น้องพ้องปายสู่คู่สู่คน รินมารายงานตัวแล้วค่ะ มื้อนี้รินสิมีนิทานมาเล่าให้ฟังเด้อ เห็นเพิ่นแชร์หลายหั้นนะ ก็เลยสนใจ บัดเทื่อผู้ใดอยากฟังนิทาน ซั่นดอกว่า มันเป็นนิทานใน เห็นบอกว่าเป็นลูกน้องเก่าของคณะลิเกดัง ก็บ่ได้ดังดอก คณะลิเกบ่ดังหั้นนะ เป็นลูกน้องเก่าซั่นว่า รุ่นบุกเบิกหั้นเหรอ หรือจั่งใด เพิ่นว่า นิทานอิงเรื่องจริงว่าซั่นว่า มันสิจริงหรือบ่จริง รินก็บ่ฮู้เด้อ เห็นเพิ่นเล่ามาจั่งซี้ เห็นเพิ่นเขียนเล่ากันมา มันสิจริงหรือว่าเป็นผู้ใด หรือผู้ใดฮู้จักบ่ เดี๋ยวรินสิอ่านให้ฟังเด้อว่ามันเป็นจั่งใด เพิ่นให้ชื่อเรื่องนี้ว่า แม่นครอบครัวแมงดาว่าซั่นว่า เอ้า <laughs> ฟังแล้วสิตลกเด้พี่น้อง เป็นครอบครัวแมงดา แมงดากลิ่นมันหอมเด้เนาะพี่น้องเนาะ กลิ่นมันหอม ใส่น้ำพริกนี่แซ่บเด้เนาะ ยิ่งกินแฮงยิ่งแซ่บเด้เนาะ กลิ่นแมงดาหั้นเนาะ ของแซ่บตัวนั้น เพิ่นคือว่าเป็นครอบครัวแมงดา โอ้ เพิ่นตั้งชื่อเรื่องจั่งซั้นซื่อๆ บ่เงื้อพี่น้อง เอา มาฟังเด้อ รินสิอ่านให้ฟัง กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่กันสามคน อาศัยกันอยู่สามคน ได้แก่ ตาตีบ นางอ้วน และบักแสบ ตาตีบ นางอ้วน เป็นผัวเมียกัน มีลูกผู้หนึ่งชื่อบักแสบ ว่าซั่นว่า ประมาณนี้ล่ะ ตาตีบเป็นเศรษฐีของเมืองชัยนาท ป๊าดโธ่ ตาตีบเป็นเศรษฐีเด้พี่น้อง อยู่เมืองชัยนาทพุ้นเด้ ได้เก็บนางอ้วนมาชุบเลี้ยง เพราะนางอ้วนทำงานเป็นเด็กเก็บชุดในละครลิเก ฮะ แสดงว่าได้เมียเก็บชุดในโรงละครลิเก โอ้ เนาะ แม่นอยู่เนาะ เพิ่นว่า <coughs> ไปตาตีบนี่เป็นเศรษฐีของเมืองชัยนาท ก็สิได้เก็บนางอ้วนมาชุบเลี้ยง ก็แสดงว่ามาอยู่กินกันนะ เห็นกันอยู่ในโรงละครคือใดบุนี่เนาะ ก็สิได้เก็บกันมาชุบเลี้ยงมาดูแลล่ะ บัดเทื่อนี่ ต่อพี่น้อง อยู่กันมาจนมีบักแสบ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนที่เอาแต่ใจ เพราะถูกตามใจมาตั้งแต่เกิด โอ้ เพิ่นอยู่นำกัน สองผัวเมียเพิ่นอยู่นำกันแล้ว ตาตีบกับยายอ้วนนี่นะ ตาตีบได้เก็บยายอ้วนมาซุบเลี้ยง แล้วก็อยู่กินกันจนมีบักแสบ เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน่ะนะ ฮักหลายนะ ฮักหลาย เอาใจหลาย ก็เลยถูกตามใจมาแต่เกิด มันก็เลยนะ มันก็เด็กน้อยถูกตามใจฮะเนาะ มันก็เป็นธรรมดา มันก็สิเอาแต่ใจตัวเอง คือใดผู้นี้เนาะ ตามนิทานเด้อ จนวันหนึ่ง บักหมวก เอาบักลูกลิงออทิสติก มาฝากเล่นละครในคณะลิเก เอ้า มีตัวละครที่สามที่สี่เข้ามาอีกแล้วเด้พี่น้อง มีบักหมวกกับบักลูกออทิสติก โอ้ บักหมวก บักหมวกนี่แสดงว่าเป็นคนในละคร ในโรงละครลิเก เพิ่นละมีลูก ลูกพันลูกเป็นออทิสติกบาดเนี่ย เพิ่นเลยเอามาลงลิเกนำหั้นนะ เพิ่นก็เลยเอามาฝากเลี้ยงในละคร ในคณะละคร ก็สิเลิกกับเมียหื้อใดบุนี่เนาะ หื้อว่าจั่งใดเฮาก็บ่ฮู้เนาะ คือจั่งบ่เอ่ยถึงเมีย เดี๋ยวมันสิเอ่ยถึงหรือบ่เอ่ยถึง เฮาอ่านไปก่อนเนาะ เพิ่นว่า จนวันหนึ่งมีบักหมวกเอาบักลิงออทิสติกมาฝากเล่นละครในคณะลิเก บักหมวกกับนางอ้วนได้เล่นชู้กัน ห้วย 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 มันแม่นอยู่บ่พี่น้อง บักหมวกกับนางอ้วนพัดได้เล่นชู้กัน พัดว่า เอ้า ไปเฮ็ดจั่งใดเนาะบาดนี่ <laughs> คือมันมั่วจั่งซี้นะ แสดงว่านางอ้วนนี่เป็นกากีบ่ฮึ คันเว้าแนวนี้ มีผัวอยู่ ตามธรรมดาเนาะ ส่วนหลายคณะลิเก คณะหมอลำอิหยังต่างๆ นี่มักเล่นชู้กับลูกน้องเด้เนาะพี่น้อง ถ้าบ่ผู้หญิงเล่นกับเด็กน้อยในวง กับผู้ชายเล่นกับเด็กน้อยในวง ส่วนหลายสิได้ยินมาจั่งซั้นเด้พี่น้อง อันนี้ก็สิบ่แม่นซะบ่ บักหมวกกับนางอ้วนน่ะเล่นชู้กัน พัดว่า ต่อมาเด้อบัดนี้ นางอ้วนถูกบักหมวกทำของใส่ ฮึ เอาละบาดนี่ เมียเศรษฐีถืกเฮ็ดของบาดนี่ เมียเศรษฐีนั่นคือนางอ้วนเด้พี่น้อง ที่มีลูกนำกันคือบักแสบนั่นนะ บัดเทื่อนี่ บักหมวกเป็นชู้เด้บาดเนี่ย บักหมวกเป็นชู้ ฮู้ว่าสิจับนางอ้วนได้แล้ว สิเอาเมียเศรษฐีได้บาดเนี่ย ไปเฮ็ดของละบาดนี่ เกิดความวุ่นวายขึ้นมาละบาดนี่ เอาเข้าไป อยากได้เมียเขาก็ต้องสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ อยากได้สมบัติเขานำนั่นนะ ก็เลยเฮ็ดเมียเขา เพราะว่าเศรษฐีเฮาฮักเมียลาวเด้เนาะ บัดเทื่อนี่ บักหมวกก็เลยไปเฮ็ดของใส่ว่าซั่นว่า นางอ้วนถูกบักหมวกทำของใส่ และนางอ้วนได้ยักยอกเงินจากคณะลิเก มาบำรุงบำเรอบักหมวก หัว เป็นจั่งใด ของแฮงคือบ่ ถึงกับยักยอกเงินเลยเด้อพี่น้อง ยักยอกเงินมาบำรุงบำเรอบักหมวก บ่สนใจลูกสนใจผัวเลยบาดนี้ นำให้ตั้งแต่ชู้ละบาดนี้ กับบักลิง บักลูกลิงออทิสติก แม่งนี่ <laughs> เรื่องวุ่นวายก็เกิดขึ้น เอาใจลูกใจผัวใหม่ ไอ้คันสิเอาใจตั้งแต่พ่อมันก็บ่แม่นนี่แหละเนาะ มันมีลูกออทิสติกนำอะนะ ก็ต้องเอาใจลูกมันนำติละบาดนี่ ถืกของเขา จักถืกของน้อยของใหญ่บ่ฮู้แล้วเนาะ อันนี้ เฮาก็บ่ฮู้กับแม่ใหญ่อ้วนล่ะเนาะ แม่ใหญ่อ้วนลาวถืกของน้อยของใหญ่บ่นี่ ลาวจั่งค่อยหลงคักหลงแน่ ลืมฮอดลูกฮอดผัวเจ้าของ เอาเข้าไปบาดนี้ บัดเทื่อนี้ บักแสบ บักแสบนี่คือลูกยายอ้วน ลูกแท้ๆ เลยเด้ กับพ่อใหญ่ตีบ กับพ่อใหญ่ตาตีบ พ่อใหญ่อันเศรษฐีน่ะนะ บักแสบ บักแสบจับได้ละบาดนี้ บักแสบจับได้ จนทนไม่ไหว เลยเอาปืนไปไล่ยิงบักหมวกกับบักลูกออทิสติก จนหนีไปอยู่เมืองโอ่ง ราชบุรี ฮือ บาดนี้ บักแสบไล่ยิงชู้กับลูกออทิสติกบาดนี้ ของแม่ บาดนี้ ไล่ยิงจนบักหมวกกับลูกออทิสติกหนีไปอยู่เมืองโอ่งละบาด อยู่ราชบุรี ปานจั่งใดล่ะยายอ้วน ยายอ้วนถืกของเขาแล้วเนาะ ว่าสิบ่ซักสิบ่บาดนี้ เฮ้อ เอาฟังต่อพี่น้อง ฟังต่อ เลยทำให้นางอ้วนแค้นว่าซั่น ห้วย น่ะ เห็นบ่ นางอ้วนแค้นบักอย่างคัก แค้นลูกเจ้าของ ว่าเอาปืนไล่ยิงชู้เจ้าของ กับลูกชู้ แค้นบักอย่างคัก แค้นแทนบักหมวก เพิ่นว่า ทำให้นางอ้วนแค้นแทนบักหมวก เลยแจ้งตำรวจจับบักแสบ แม่งนี่ ฮึ และไล่ตาตีบออกไปจากคณะ เพราะจะสถาปนาบักหมวกเป็นเจ้าของลิเกแทนตาตีบแม่งนี่ เอาบ่บาดนี่ของแฮงคักหลาย จักของหยังละบาดนี่ของน้อยคือของใหญ่บ่ฮู้ละบาดนี่ทั้งกันจั่งใดบ่นี่ จนหลงไปเบิดน่ะ แจ้งฮอดตำรวจจับลูกชายเจ้าของไล่ฮอดผัวหนี บาดเนี่ย แม่งนี่เอาบ่บาดเนี่ย สถาปนาบักหมวกเป็นเจ้าของคณะลิเก แทนพ่อใหญ่ตาตีบ พ่อใหญ่เศรษฐีเลย จักไปอยู่ไสจั่งใดหยังบ่ฮู้ เพิ่นบ่กล่าวถึงเนาะ บัดเทื่อนี่ ปัจจุบันบักแสบติดคุก 3 ปี ฮือ ตั้งแต่กี้ถึงตอนนี้ 3 ปี โอ้ เมื่อ 2 ปีที่แล้วตัวนี้ บ่แม่นเรื่องใหม่ บ่แม่นเรื่องเก่าดนตัวนี้ เรื่องใหม่ๆ ตัวนี้ ปัจจุบันบักแสบลูกชายสุดที่ฮักของยายอ้วน ของนางอ้วนกับลูกชายเศรษฐีตาตีบหั้นนะ ไปติดคุก แล้วบัดเทื่อนี้ยายอ้วนก็อยู่กับชู้กับบักลูกออทิสติกหั้นนะ อยู่ในวงคณะลิเกหั้นละ จักพ่อใหญ่ตาตีบไปอยู่จั่งใดมาจั่งใดบ่ฮู้ บ่มีกล่าวถึงเนาะ กล่าวถึงตั้งแต่บักแสบ บักแสบนี่ติดคุกอยู่ ติดคุกแล้วสิออกยามใด เอาต่อพี่น้อง เดือนธันวานี้จะออกจากคุก ฮึ ก็บ่โดนนี่ล่ะเนาะ ตอนนี้กรกฎาละ กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา เหลืออีก 5 เดือนพี่น้อง ฮึ บักแสบ บักแสบลูกแม่ยายอ้วนสิออกแล้วเด้บาดนี่ ฮึ มันสิเป็นจั่งใดล่ะบาดนี่ บักหมวกเลยพยายามผลักบักลูกลิงออทิสติกออกไปจากอก ให้มีเงินมีอำนาจกว่าบักแสบ บักแสบติดคุก นางอ้วนไม่เคยไปสนใจใยดี ลูกเลยติดแต่ <laughs> ติดแต่หำบักหมวกว่าซั่นว่า <laughs> เพิ่นเขียนเนาะ เพิ่นเขียนลิ้นบ่กล้าอ่าน <laughs> ติดของใหญ่บักหมวกน่ะนะพี่น้อง ตั้งแต่ลูกติดคุก ไอ้นางอ้วนน่ะ ยายอ้วนนี่บ่เคยไปเยี่ยมยามถามข่าวลูกเลย บ่เคยไปหาไปหยังลูกเลย ไปบัดเทื่อนี่ พอสิออกจากคุกก็เนาะ เดือนธันวานี่ อีก 4-5 เดือนนี่ออกจากคุกแล้วบักแสบ อันบักหมวก มันก็เลยพยายามผลักลูกบักออทิสติกนี่ล่ะออกไปจากเอิก เพื่อไปหาผู้หญิงที่รวยกว่า ไปสร้างอำนาจ ไปสร้างเงินสร้างบารมีเจ้าของหั้นนะ เพื่อปรนเปรอให้ร่ำให้รวยกว่าเจ้าของ ก่อนที่บักแสบสิออกจากคุกนี่เนี่ย เอาให้มันเหนือกว่ามันให้ได้จั่งซี้นะ ปานหยังมาเป็นตาย้านแท้เนาะ คนอีหยังคือจั่ง โอ้ย เห็นแก่ได้ เห็นแก่โต แต่ เอ้ย เป็นตาย้าน เอาฟังต่อพี่น้อง ฮอดไสล่ะ โอ้ ติดหำบักหมวกอะเนาะ ตอนนี้แม่ใหญ่อ้วนติดหำบักหมวกบักอย่างคักเลย บาดนี้กับลูกบักออทิสติกเนาะ ติดบักอย่างคัก บ่ได้สนใจบักแสบแล้ว เพิ่นก็เลยว่า บักแสบออกจากคุกมา มันจะแก้แค้นแทนพ่อมัน นั่น เป็นจั่งใดบาดนี้ แค้นนี้ต้องชำระ 10 ปีก็ยังไม่หายแค้นเด้ คนมันแค้นเนาะ คนมันบ่ได้เฮ็ดผิดอีหยังอะเนาะ ไปเฮ็ดแทงใจดำมันเนาะ อันแม่เจ้าของ แม่แจ้งจับลูกเจ้าของแล้วไปหับกับชู้ ไปเลี้ยงดูปูเสื่อชู้กับลูกชู้แหม ลูกเจ้าของหั้นไปนอนอยู่ในคุก ผัวเจ้าของเป็นเศรษฐี เอาเจ้าของซุบเลี้ยงขึ้นมา จากเด็กน้อยเก็บชุดลิเกธรรมดาธรรมดาจนๆ คนหนึ่งหั้นแหม ถีบโตขึ้นมาได้เป็นนางฟ้านางสวรรค์ จั่งใดจั่งไปถีบเศรษฐีหนี เอ้า เวรกรรมมันมีจริงเด้อพี่น้องเนาะ คันเป็นตามนิทานเด้ คันเล่ามาจั่งซี้ โอ้ เวรกรรมคักๆ อะล่ะพี่น้อง มาอ่านต่อ เพิ่นว่าไปบักแสบสิออกจากคุกแล้วเด้อ บาดนี้สิมาแก้แค้นแทนพ่อ ว่าซั่นว่า ตลอดเวลาที่บักหมวกกับนางอ้วน เพิ่นว่าตลอดเวลาที่บักหมวกอยู่กับนางอ้วน ก็หาเศษหาเลย กับคนในคณะลิเกตลอด นั่น เป็นจั่งใด เวรกรรมตามทันคักเนาะ เพิ่นว่า บัดเทื่อนี้ไล่ลูกไล่ผัว ยีอ้วนนี่นะ นางอ้วนเนี่ย ไล่พ่อใหญ่ตาตีบเศรษฐีกับลูกบักแสบนี่เข้าคุกไปแล้ว แต่พ่อใหญ่ตาตีบจักหนีไปทางใดแล้ว เขาถืกเขาไล่อะเนาะ จักสิไปมุนหัวอยู่ทางใดบ่กล่าวถึงอะเนาะ บัดเทื่อนี้แม่ใหญ่อ้วนอยู่กับบักหมวกค่ะ บาดนี้ อยู่ในอันคณะลิเกหั้นเนาะ บักหมวกก็สนุกเล่นชู้แล้ว ยังสนุกเริงล่าหาสวรรค์ของมันอยู่ในคณะนั่นแหล้ว มันอยากเอาไผมันก็เอา แล้วม่วนแหล้ว แม่ใหญ่อ้วนก็เลี้ยงมันล่ะเนาะ กับลูกออทิสติกมันน่ะ มันก็ม่วนแหล้วเนาะ มันเสพแต่เงินเนาะ หาเงินให้มันติล่ะ เลี้ยงมันติล่ะ ปรนเปรอมันเข้าไปติล่ะบาดเนี่ยเนาะ บ่กล้าเว้าแล้ว เจ้าของซวยเองอะเนาะ เจ้าของเอาไล่ลูกไล่ผัวเศรษฐีหนี แล้วคนก็สิซาสิลือติล่ะเนาะ มันสิเป็นจั่งซั้นเด้แถวบ้านเฮาเนาะ <coughs> บัดเทื่อนี้ไล่แล้วเป็นจั่งใด บักแสบติดคุก นางอ้วน เดี๋ยวก่อน ฮอดไสล่ะพี่น้อง บักลูกลิงซิกิก บักแสบติดคุก นางอ้วนไม่เคยไปสนใจลูกติดคุก ติดโค <laughs> ติดของบักหมวก บักแสบออกจากคุกมามันจะแก้แค้นแทนพ่อมัน ซั่นว่า ตลอดระยะเวลาที่บักหมวกอยู่กับนางอ้วน บักหมวกก็หาเศษหาเลยกับคนในคณะลิเกตลอด แต่ยายอ้วนก็ได้แต่เก็บเงียบ เว้ย บ่เก็บเงียบติ เขาสิฆ่าเอา เพราะกลัวถูกบักหมวกซ้อมนั่น ว่าแล้ว เอ้ย ลองว่าสิล่ะ เจ้าของเฮ็ดผิดเนาะ สิกล้าเว้าจั่งใด ก้มหัวแล้วก้มหัวรับกรรมเจ้าของติ เนาะ คันเป็นแบบนี้ก้มหัวอย่างเดียวแล้ว เจ้าของเฮ็ดชั่วเป็นนางกากีเอง แม้นอกใจผัว ไล่ผัวที่มีพระคุณ พระคุณอันสูงสุดเด้เนาะ เก็บเจ้าของมาจากละครใน จากเด็กน้อยเก็บชุดธรรมดาธรรมดาจนๆ คนหนึ่ง เอามาซุบเลี้ยงได้เป็นใหญ่เป็นโต แม้เป็นเมียเขาแม้ มีลูกนำเขาแม้ มีลูกนำเขาแล้ว ไล่ลูกเจ้าของไปติดคุกอีก เอาตำรวจไปแจ้งจับลูกเจ้าของ ไล่ผัวเศรษฐีเจ้าของหนีออกจากบ้านจากซองจากคณะลิเกของเขา จากถิ่นฐานบ้านเกิด ฮุบสมบัติเขาเบิด โอ้ย อีนางนี่ชั่วคักเนาะ <coughs> บัดเทื่อนี้พอมาอยู่กับชู้บักหมวกกับบักลูกติดบักออทิสติก มันเฮ็ดชั่วปานใดเจ้าของก็ต้องเก็บเงียบแหล้วเนาะ เจ้าของเป็นคนชั่ว ก็รับกรรมไป ย้านเขาซ้อมหั้นล่ะ ลองเว้าติล่ะ เขาสิซ้อมเอา ตัวพี่น้อง ตอนนี้งานลิเกไม่มี นางอ้วนก็ไม่มีเงินให้บักหมวกผลาญ เฒ่าแล้วเนาะ คือสิมีได้จั่งใด งานลิเกก็บ่ค่อยมีแล้ว บัดเทื่อนี้ บักหมวกจึงได้ให้ลูกออทิสติกออกหาเหยื่อมาบำเรอครอบครัว มีแต่คนว่าครอบครัวนี้รวย รวยยังไง แม้แต่กำแพงบ้านยังไม่มีปัญญาทำเลย นั่น บัดเทื่อนี้บักออทิสติกมันใหญ่ขึ้น พ่อมันก็เลยสอนติล่ะบัดนี้ สอนไปจับผู้หญิงรวยๆ นั่นนะ ไปหาผู้หญิงรวยๆ เพราะบักหมวกมันบ่เคย บ่ขี้คร้าน มันขี้คร้าน ขี้คร้านเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน มันมักอยู่สำบาย อยู่แบบไฮโซนั่นนะ มันเฮ็ดโต มันหลงระเริงมาแล้วหั้นนะ ไปผลาญเงินเศรษฐีแล้ว มันติดหรูเด้บาดนี้ แม่นบ่ล่ะ มันติดหรู เพราะว่ายายอ้วนนี่เลี้ยงมันดีเนาะ มันสิเอาเงินเท่าใดก็ได้ตั๊วย ายอ้วนเลี้ยงมันดี บัดเทื่อนี้ติดหรู ลูกชายก็ใหญ่พอดี บักออทิสติกเนาะ มันใหญ่พอดี มันใหญ่พอสิหาเหยื่อได้แล้วนะ หน้าตามันดีพร้อมหั้นนะ มันขาว มันหล่อ มันขาวตี๋มันหล่อเนาะ พอสิหาเงินให้พ่อให้แม่ได้แล้ว ก็ไล่ลูกมันไปหาเงินละบาดนี้ ไปจับผู้หญิงรวยๆ เพื่อเอาเงินนั้นมาปรนเปรอครอบครัวเจ้าของหั้นนะ เพื่อเจ้าของสิบ่ได้เฮ็ดหยังหั้นนะ ไปหาเล่นหากินหาเที่ยวหั้นล่ะเนาะ โอ้ย โอ้ย จะแม่นชั่วคักเนาะ เอาเข้าไป กรรมไผกรรมมันนั่นล่ะ ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ซากันลือคักหั้นแหล้ว ว่าครอบครัวนี่ ไผก็ว่าครอบครัวนี่รวย เขาก็ถามกันว่าพวกอยู่ใกล้หั้นเนาะ เขาก็เลยถามว่ารวย รวยจั่งใด กำแพงบ้านมันยังบ่มีปัญญามีเงินเฮ็ดอยู่ ว่าซั่นว่า ความชั่วของคนเนาะ มันบ่มีดอก มันหาได้หลายก็จริงอยู่ แต่ว่ามันก็สิถูกผลาญไป มันเป็นกรรมพี่น้อง เอา บัดเทื่อนี้ต่อ บาดนี้ ปัจจุบันจะบอกว่าคนรอบข้างของนางอ้วนพร้อมจะออกมาบอกความสารเลวของนางอ้วนกับบักหมวก เฮ้อ บัดเทื่อนี้แสกันคักแน่ละบาดนี้ ลูกน้องสิแส แสคักละบาดนี้ แสบักหมวกกับอีนางอ้วน อีนางอ้วนกับบักหมวกเป็นชู้กันนะ แต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นก็อยู่นำกันนั่นละ ได้เฮ็ดชั่วนำกันแล้วก็ต้องลงเรือเดียวกันแล้วเนาะ ก็ต้องไปนำกันละบาดนี้ บ่มีไผถิ่มไผ นอกจากสิตุยไปจากกันเท่านั้นแล้วพี่น้อง เพิ่นก็เล่ามาส่ำนี้เด้ อันนี้เป็นเรื่องเล่าของอันลูกน้องเก่าว่าซั่นว่าเพิ่นเขียนมาเล่าสู่ฟังหั้นเนาะ จักละครคณะลิเกใดบุนี่ ลินก็บ่ฮู้คือกันเด้อ เห็นเพิ่นแชร์มาจั่งซี้เนาะ ลินก็เห็น ลินก็ว่า เอ้า มันคือชั่วชาติแท้เนาะ คันเป็นคือจั่งนิทานเว้านี่ชั่วแฮงเหรอเนาะ ผู้ใดได้ครอบครัวนี่ไป โอ้ย สตาหีสิมีบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> สตาขาดเนาะ สิบ่ได้เป็นทาสมันบ่บาดนี่ ถ้าเทื่อเจ้าของมีลูกติดก็สิบ่เอาเลี้ยงลูกเจ้าของให้เป็นทาสมันต่อบ่ มันเป็นสายได้บาดนี่ โอ้ย กรรม กรรมเท่านั้นละ นอกจากผู้ใดสิบ่มีกรรมก็สิได้ถอยออกห่างอยู่ดอก แต่ถ้าผู้ใดมีกรรมติด ติดยาวเด้ ถ้าคือจั่งในละครนี่เว้ามานี่ กรรมชัดๆ อยู่กับกรรมชัดๆ เนาะ เฮ้ย ก็จบไปแล้วพี่น้อง เพิ่นเขียนมาส่ำนี้ เดี๋ยวถ้าเพิ่นเขียนอิหยังมาเพิ่มเติม เดี๋ยวลินก็สิเอามาให้อ่านเบิ่ง อ่านให้ฟังอีกเด้อพี่น้อง เอามาเว้ามาฟังสู่กันนี่ล่ะ มาม่วนนำกัน สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ละเนาะ เดี๋ยวพ้อหยังดีๆ ก็สิเอามาเว้าให้ฟังอีกเด้อ ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า บ๊ายบายเด้อ อยู่ดีมีแฮงหมดสุขุสุคนเด้อจ้าเด้อ ไปแล้วจ้า